สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าแนวทางของที่สี่เดือนเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจ้าสำหรับผลหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สาม แนวทางรอบเช้าจะให้เด่นห้ากับสี่ผลของรอบเช้าจะบนห้าหนึ่งหกล่างสามเก้าสำหรับหาของเฮามาอยู่หลักร้อยเนาะเบิ่งหาหนึ่งมาอยู่หลักร้อยเนาะจ้ะโอ้โหหลักร้อยหลักสิบจ้ะสำหรับเด่นหนึ่งของเฮาเนาะหนึ่งอยู่บ่ายมาออกเช้าจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเด่นหนึ่งกับสองผลของรอบบ่ายจะบนสามสี่สามล่างหนึ่งสองอ้าวสำหรับหนึ่งสองกับปังจะมาตรงๆเลยจ้าแต่ว่าเน้นพิษโต เน้นเด่นหนึ่งเน้นหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดโอ้เน้นเด็กใหญ่มาเล็กหน่อยเนาะหนึ่งสองอ่ะแต่ก็มาให้แบบตรงๆจะเด่นหนึ่งของเฮามาจ้าสองตัวหลังรอบบ่าย อ่านี่คือพ้นห้างนี่คือพ้นฮั่งเส็งคนที่สามจ้าสำหรับวันที่สี่มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามเลยกะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ามีหุ้นนิกเกอิหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า ตามต่อรอบเช้าฮั่งเส็งมื้อนี้ให้เด่นสามกับสี่ สี่และสามวิ่งลูดจะใช้วิ่งใช้ลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จ้า สี่ห้า สี่หก สำหรับเด่นสามรอบเช้าจับคู่สามหา แล้วก็สามหนึ่ง สามเก้าสาม ศูนย์สามสอง สามสี่มาแล้วเนาะคู่เด่น สามสี่กับเด่นอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้คู่เด่น แต่เล็กกระจาย สำหรับรอบบ่ายให้เด่นสามกับสองเช้าบ่ายสามศูนย์ จับคู่สามรอบบ่ายสามห้า สามเก้า โอ้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่สามสำหรับสามสี่นี่คือจับให้อยู่รอบสะรอบบ่ายเนาะ ตัวเก่า สองเก้า ห้า สองสาม สองศูนย์หรือสองหกดีเนาะครับสองหกละกันตามด้วยสองสี่ละกัน ผู้เลขกระจายกระจับขู่ยากยากหน่อยจักสิตัดตัวได้ออก สำหรับโต๊ะเน้นจ้า เด่นสองรอบบ่ายเน้น สองหกสองสี่ละกัน สำหรับเด่นสามเน้นสามศูนย์สามเก้า สำหรับรอบเศร้าเด่นสาม เน้นสามหากับ สามเก้า เด่นสี่เน้นสี่หนึ่งสี่สอง แบบหนึ่งเนาะโอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือสิเห็นสัตว์อยู่เนาะนี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะก่อนที่นำไปเป็นแนวทางกระเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวหมักตัวชอบตัวชนคอยตามจะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีข่าวและกะ มีลุ้นจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า